ยกหัวได้นะครับ หัว NKR ตัวนี้ ใคร คันนี้ก็จะแยกนะครับ ถ้าคลิปนี้ลงไปก็ น่าจะจบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และแฟนเพจศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ วันนี้ ผมก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสได้ไปดูรถนะครับ ดูรถ ที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ อยู่แถว อำเภอกมลาไสยนี่นะครับผม แถวบ้านของผมเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนะครับ เป็นมีนายหน้าโทรมาบอกนะครับ ว่าเป็นรถ6 ล้อนะครับ6 ล้อ น่าเห็นรูปแล้วก็น่าจะเป็น NKR นะครับ เครื่อง 4BE 110 แรงนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power อ่ะเดี๋ยวไปคอยชมกันครับว่า รถมันสวยไหมครับ หรือว่ายังไงนะครับ เป็นรถจอดหลายปีแล้วนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูเลยครับผมว่ารถมันน่าใช้ไหม น่าจะถึงแล้วนะครับผม นะครับ คันนี้เลย เป็น6 ล้อ คอกนะครับ เป็นคอก จอด น่าจะ7 ปีแล้วนะครับ 7-8 ปีแล้ว อ่ะมาดู พื้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ข้างเนี่ยสวยเลยนะครับ ขอบ ประมาณ4 เมตรนะครับ ขอบประมาณ4 เมตรยี่ ได้ นะครับตุ๊กตานะครับ รถจอด8 ปีแล้ว 7-8 ปีแล้วนะครับโอ้ตุ๊กตานะครับ พังละ เป็นสนิมนะครับ เป็นรถบรรทุกข้าวเก่านะครับคันนี้ ดูครับสภาพยาง จมเลย บอกก็มีขาดบ้างนะครับ แต่หัวเดิมๆเลยนะครับ หัวนี่ หัวเดิมๆเลย บางๆเลยนะครับ นะครับยาท่วมเลยครับ ยกหัวได้นะครับหัว NKR ตัวนี้ ใคร คันนี้ก็จะแยกนะครับถ้าคลิปนี้ลงไปก็ น่าจะจบนะครับ โอ้พื้นมีผุครับตัวนี้ ข้างล่างมีผุหน่อยนะครับข้างล่างนะ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับเก็บได้ครับหัวตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพงครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ กระบะก็โอเคครับ พอได้ครับกระบะ ยางก็ไม่ได้แล้วนะครับยาง โอ้ถังน้ำมันยัง ทำสีเลยนะครับ มันบุ้มแล้วโป๊สีเข้ามาเห็นไหม โอ้ อย่างสวยเลยครับ โอ้คัดสีไปแล้วครับ คัดสีน่าจะไม่ได้นะครับ ไปหมดแล้ว มาดูเครื่องยนต์นะครับ ดูเครื่องยนต์ หัวข้างนี้ก็พื้นก็ไม่มีตรงเหยียบขึ้นก็ไม่ขาดแล้วนะครับ เป็นเกียร์สายนะครับคันนี้ น่าจะเป็นรถห้างแท้นะครับ โอ้เครื่องยนต์110นะครับ น่าจะเครื่อง นอกนะตัวนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราจะไม่สตาร์ทนะครับแต่เครื่องน่าจะติดอยู่นะครับเครื่อง เดี๋ยวไปลองกันที่ ร้านนะครับ คันนี้ก็ไปเจอกันได้ครับที่ร้านมาวินเชียงกงนะครับ มาดูเกียร์ครับ เกียร์115เลยนะตอนนี้ ดู ใครหาอะไรรุ่นนี้ก็ลองติดต่อมาได้ครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ ทะเบียนเป็นชื่อคนตายนะครับมันตามได้แต่มันยากนะครับ เลยซื้อแบบไม่มีทะเบียนนะครับ ไป ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับกับ ช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์แล้วก็ FC นะครับที่มาหาที่ร้านนะครับ ก็ ไม่ได้มาซื้ออะไรแต่ก็ แวะมา ทักทายกันได้ครับ ที่ร้านนะครับ โอ้ นะครับ เขาเรียกอะไรนะครับสมัยโบราณเลยเนี่ย ผมเคยใช้อยู่นะครับอันนี้ ตัวนี้นะ น้ำยาล้างเครื่องก็กำลังสั่งเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วสั่งมา10ลังเมื่อกี้นี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แต่ครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้โอกาสหน้าค่อยเจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ น้ำใจจาก ลูกหลาน ซื้อมาฝากหายป่วยไวๆด้วยตาเด้อ นม บำรุง ครับผม ไปแบบนี้ผมกลับไปแล้วครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเมื่อเนี่ยจะมาหาครับผมขอบคุณครับ
จ้าจ้า
ไป